สวัสดีครับ วันนี้เซลตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ Honda CBR 650R นะครับ ปี 2022 ครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะครับ แล้วคันนี้สภาพสวยมากๆนะฮะวิ่งมาแค่ 2,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ ได้ท่อแต่ง Akrapovic ด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท่อ full system นะฮะ เสียงโหดๆนะฮะ ตัวนี้ดุมากๆนะครับเสียง สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ ใครสนใจซื้อเงินสดเนี่ยคุ้มแน่ๆนะครับ ตัวนี้นะฮะ ได้ท่อแต่งราคานะครับ ท่อ full นะฮะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงดูนะครับ นี่วิ่งมา 2,200 กว่านะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาที่เซลตั้มนะครับ ที่ 063-565-3545 นะครับ